สองหนึ่งห้าสี่แปดไม่ทราบว่าคุณเพชรรัตน์
โอ้ยบ่มีดอก
ใช่ครับผม
บ่มีดอกค่ะผิดเบอร์แล้ว
ไม่ผิดนะครับในสิ่งนี้นะครับผมขอแจ้งนะครับข้อมูลนะเพื่อป้องกันการผิดพลาดไว้ก่อนนะ
เนี่ยจะจะโทรมาเบอร์หยังล่ะ ฮะ
เดี๋ยวผมขอแจ้งข้อมูลก่อนนะครับเพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับ เพราะว่าเบอร์นี้นะเปิดภายใต้ชื่อคุณเพชรรัตน์ศรีสาครนะครับ
เบอร์อะไรรายเดือนเหรอ
ภายใต้ข้อมูลหมายเลข
เบอร์รายเดือนเหรอ
เบอร์เติมเงินครับผม
เบอร์ซิมเหรอหรือเบอร์รายเดือน อย่ามั่วดิมั่วดิเจ้าหน้าที่พูดให้มันฉะฉานหน่อย
เบอร์ซิมครับเบอร์ซิมครับผมซิมครับ
ฮะ พูดให้มันฉะฉานหน่อยโทรมาเนี่ยเบอร์อะไร
เบอร์ของวันทูแฟเนี่ยครับผม
วันทูคอแล้วไงแล้วคุณโทรมาเบอร์ใครตอนนี้คุณมาถามว่ามีเบอร์นู้นเบอร์นี้ของคุณอ่ะมิจฉาชีพหรือเปล่า
ไม่รับตรงนี้
นี่อยู่กับตำรวจนะเนี่ยเดี๋ยวตำรวจฟังเลยคุณชื่ออะไรบอกชื่อจริงนามสกุลจริงมา
ผมก็แจ้งไปแล้วนะครับ
อ้าวเดี๋ยวกำลังอัดเทปอยู่ชื่ออะไรบอกใหม่
ผมชื่อเจริญพันธ์ครับผม
บอกใหม่ชื่ออะไรนะ
อาใจเย็นๆครับ
เจอแก๊งมิจฉาชีพเยอะอารมณ์ไม่ดี
คุณเพชรรัตน์ใจเย็นๆคุณเพชรรัตน์ครับใจเย็นๆก่อนครับ
เออเอาพูดมาเอาให้ฉะฉานหน่อยเป็นเจ้าหน้าที่นะเอาเรื่องอะไรพูดมา
ที่ผมติดต่อมาหาคุณเพชรรัตน์เนี่ยเพราะว่าเบอร์ดังกล่าวที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับ
เบอร์อะไรล่ะสักครู่เนี่ยเบอร์อะไรสักครู่ทวน
ได้ เบอร์ศูนย์แปดสองครับเก้าแปดสองหนึ่งห้าสี่แปดนะครับ
เออ
เบอร์โทรศัพท์นี้นะได้เปิดภายใต้ข้อมูลของคุณเพชรรัตน์นะครับ ครับ
โอ้ยแก๊งมิจฉาชีพแบบอึกอักงี้ไม่เอาหรอกเงินในบัญชีมีตั้งสิบกว่าล้านกลัวโดนโกงเอาโทรมาใหม่ละกันโทรไปอ่ะโรงพักเลยแจ้งตำรวจเลยถ้าผิดพลาด
เบอร์เนี่ยเหมือนกันนี้
แก๊งมิจฉาชีพนี่หว่ามาอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะบอกให้ เอฟ ซี รู้จะได้ระวังตัวนะเบอร์อะไรนะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ เบอร์มีเบอร์โทรเข้ามานะคะเบอร์เอ่อ โทรมาแล้วก็มาลีลาถามนู่นถามนี่เรายิ่งดูอยู่ตำรวจก็บอกว่าระวังเบอร์นะคะศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สอง สาม สาม เจ็ด เก้า เจ็ดให้ระวังนะคะมาแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ เอ เอส แล้วก็จะมาพยายามพูดว่าเบอร์คุณเดินนู้นเบอร์นี้หรือเปล่าครับถ่วงเราเดี๋ยวเงินในบัญชีฉันตั้งเกือบร้อยล้านจะหมดนะคะ เอฟ ซี คลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะถ้าเบอร์นี้โทรเข้ามาก็บอกเลยค่ะ เอ เอส ตรงไหนชื่อนามสกุลก็อึกอักอึกอักพูดไทยก็ไม่ซัดเอ้ยสงสัยเป็นพวกอ่ากรรมกรข้ามชาติมิจฉาชีพแน่ๆเลยมาฟังกันจ้า